สวัสดีค่ะ วันนี้มิงจะมารีวิวไฟฉายพวงกุญแจของ Olight รุ่น iXV สี Pink ตัวนี้ค่ะ ตัว iXV Pink กับตัว iMini ทู Pink เนี่ยจะเป็นรุ่นที่ทาง Olight เนี่ยร่วมจัดกิจกรรมเพื่อการกุศลเกี่ยวกับมะเร็งเต้านมนะคะเลยทำสีพิเศษขึ้นมาเป็นสีชมพูแบบนี้ค่ะ และถ้าสั่งสินค้ารุ่นการกุศลเนี่ยทาง Olight เขาจะสุ่มแจก wristband แบบนี้มาให้ด้วยนะคะ รายได้จากสินค้าสองรุ่นนี้นะคะ Olight จะบริจาคเพื่อช่วยเหลือในการรักษามะเร็งเต้านมค่ะ ใครสนใจเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ Olight ที่มิงวางไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับตัว iMini ทู Pink นะคะ จะลดราคามาถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เหลือแค่ ห้าร้อยเจ็ดสิบแปด บาทเท่านั้นเอง ถ้าซื้อคู่กันกับตัว iXV Pink นะคะ ก็จะลดเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สองตัวนี้นะคะ รวมกันแล้วเนี่ยก็เหลือแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บาทค่ะ สมาชิกระดับเงินนะคะ เริ่มซื้อล่วงหน้าได้วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมค่ะ เวลา สองทุ่ม สมาชิกทั่วไปนะคะ ก็เริ่มสั่งซื้อได้วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมค่ะ เวลา สองทุ่ม สิ้นสุดโปรนะคะ ในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม เวลา แปดโมงเช้าค่ะ มาค่ะ เรามาแกะกล่องดูด้านในกันค่ะ ด้านในนะคะก็จะมีตัวไฟฉาย มีสายชาร์จ Type C แล้วก็มีคู่มือมาให้กับเราค่ะ ไฟฉายรุ่นนี้นะคะ จะตัวเล็กแค่นี้เองค่ะ สีของเขานะคะจะเป็นสีชมพูประกายสะท้อนแสงแบบนี้ค่ะ สวยมากเลยนะคะ มีพิมพ์ Olight สีขาวตรงนี้ค่ะ แล้วก็มีชื่อรุ่นอยู่ตรงนี้ด้วย และที่สำคัญนะคะ ยังมีสัญลักษณ์แคมเปญมะเร็งเต้านมที่เหมือนกับริบบิ้นอยู่ตรงนี้ค่ะ มีร่องกันลื่นตรงบริเวณ body ไฟฉาย ซึ่งทำให้เวลาที่เราหมุนสวิตช์ปรับแสงไฟนะคะ จะหมุนง่ายขึ้นค่ะ ไม่ลื่นมือ มีห่วงสำหรับใส่พวงกุญแจมาให้ด้วย ที่สำคัญนะคะ รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นที่สามารถชาร์จไฟผ่านพอร์ต USB-C ได้ ชาร์จก็ง่ายมาก เพียงแค่หมุนไฟฉายเนี่ยตัว body เขาก็จะเด้งออกมาค่ะ ก็จะเห็นรูชาร์จ Type C ตรงนี้ค่ะ เสียบสายลงไปเนี่ยก็ชาร์จได้แล้ว แล้วก็จะมีไฟบอกสถานะการชาร์จมาให้ด้วยนะคะดูง่ายมากๆค่ะ ถ้าสีแดงเนี่ยก็แสดงว่ายังชาร์จไม่เต็ม แต่ว่าถ้าเกิดขึ้นสีเขียวนะคะ ก็แสดงว่าชาร์จเต็มแล้วค่ะ ในการชาร์จแต่ละครั้งนะคะ ก็ประมาณ หนึ่งร้อย นาทีค่ะ ตัวไฟฉายเนี่ยจะเล็กแล้วก็น้ำหนักเบามากนะคะ มีความยาวแค่ ห้าสิบเอ็ดจุดสาม มิลลิเมตรค่ะ ความกว้างเนี่ยอยู่ที่ สิบหกจุดสอง มิลลิเมตร หรือว่าบางเท่ากับนิ้วก้อยเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็มีน้ำหนักเพียงแค่ ยี่สิบสอง กรัมค่ะ ถือว่าเบามากเลยนะ ตัวเลนส์เนี่ยก็จะได้ แอล อี ดี ของ CSP LED ค่ะ ให้กำลังส่องสว่างสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลูเมนส์ค่ะ แสงจะออกสีขาวนวลนะคะ แล้วก็ให้ลำแสงที่นุ่มนวลค่ะ การเปิดและปิดและการเปลี่ยนโหมดเนี่ยก็ง่ายมากๆค่ะ เพียงแค่บิดหัวไฟฉายนะคะ ถ้าบิดมานิดนึงเนี่ยไฟฉายก็จะติดขึ้นมาค่ะแสงแรกที่ได้นะคะ ก็จะคือแสงโลค่ะ จะสว่างอยู่ที่ ห้า ลูเมนส์ค่ะ แต่ว่าสว่างได้นานถึง สิบสอง ชั่วโมงเลยนะ ถ้าเราพกติดพวงกุญแจไว้ใช้ฉุกเฉินส่องเล็กๆน้อยๆ แสงโลก็น่าจะพอละค่ะ ใช้ได้นานเลย
สมมุตินะว่าเราฉุกเฉินเนี่ยเราต้องการที่จะไขกุญแจบ้านแล้วบ้านเอ่อทางเข้าบ้านมืดนะคะ หรือว่าอยู่ในที่มืดมากๆเนี่ยแสงโลเนี่ยสามารถช่วยชีวิตเราได้เลยนะ พกติดตัวไว้นะคะ ติดกับพวงกุญแจนะ สะดวกมากค่ะตัวนี้
และถ้าเกิดเราบิดหัวไฟฉายไปอีกนิดนะคะ ก็จะได้แสง high ค่ะ จะสว่างถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ลูเมนส์เลยนะคะ แต่ว่าเขาจะสว่างได้นานอยู่ ยี่สิบสาม นาทีค่ะ แสง high จะสว่างมากเลยนะคะ ถ้าส่องในที่มืดเนี่ยก็จะสว่างชัดเจนค่ะ
ตัวเล็กน่ารักสีหวานแต่ว่าแสงเนี่ยโอ้โหจัดจ้านพอสมควรเลยนะคะ ปลอดภัยมากค่ะ สว่างเห็นทาง แล้วก็แสงสว่างเนี่ยเพียงพอมากเลยนะ นี่คือโหมดไฮเขานะคะ
รุ่นนี้นะคะมิงว่าเหมาะมากเลยนะ ที่จะเอาไว้ใส่พวงกุญแจหรือว่าพกติดกระเป๋าค่ะ เพราะว่าเล็กให้แสงที่ดีนะคะ ที่สำคัญชาร์จง่ายมากค่ะ เราเนี่ยจะใช้ power bank ชาร์จก็ได้นะคะ คร่าวๆเนี่ยก็ประมาณนี้ค่ะ รายละเอียดต่างๆนะคะ มิ้งใส่ไว้ให้ใต้คลิปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลากันไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตาม Minky Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ